Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาส่องคอมเมนต์ของชาวสปปลาวกัน ว่าทำไมยูทูบเบอร์ลาวต้องใช้ภาษาไทยในการขึ้นหัวข้อคลิปและภาพหน้าปกคลิปเป็นภาษาไทย ซึ่งคลิปนี้เราก็ได้แปลมาจากช่องของยูทูบเบอร์ชาวลาวท่านหนึ่งได้กล่าวไว้เป็นภาษาลาว โดยข้อความนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของยูทูบเบอร์ชาวลาวท่านนี้ ซึ่งเหตุผลของเขาก็คือ เหตุผลที่หนึ่งฐานลูกค้าหรือแฟนคลับของเราส่วนใหญ่จะเป็นคนไทย ถึงได้ใช้ภาษาไทยในการทำคอนเทนต์ เพราะว่ารายได้โฆษณาจากไทยจะเข้ามาเยอะมากกว่าในลาว แล้วถ้าถามว่าในลาวไม่มีโฆษณาลงหรอ ตอบเลยว่ามีเหมือนกันแต่น้อยมากเมื่อเทียบกับไทย ต่อให้เราขึ้นหัวข้อคลิปเป็นภาษาไทย เราก็ยังใช้ภาษาลาวในเนื้อหาของคลิปอยู่ดี เหตุผลที่สองเรื่องภาษา ภาษาไทยถือว่าเป็นภาษาที่คนลาวฟังเข้าใจได้โดยที่ไม่ต้องไปเรียน เพราะว่าคนลาวเสพสื่อไทยดูทีวีไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วยิ่งมีช่องทางโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook และ YouTube ก็ยิ่งทำให้คนลาวค่อยๆซึมซับภาษาไทยมากขึ้น แต่จะว่าไปเราก็สามารถใช้ภาษาใดก็ได้บนโลกที่เราอยากจะใช้ไม่ว่าจะเป็นภาษาลาว ภาษาไทย หรือแม้แต่ภาษาอังกฤษก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของช่องเรา แต่ต้องไม่ขัดข้องกับกฎหมายบ้านเมืองหรือวัฒนธรรมประเพณีเท่านี้ก็พอแล้วเหตุผลที่สามรายได้ รายได้คือปัจจัยสำคัญหลักๆที่ทำให้ยูทูบเบอร์มีกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์ แต่ก็อย่าลืมว่าคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์นั้นมีต้นทุนในการผลิต ถึงแม้ว่าจะใช้มือถือเครื่องเดียวในการถ่ายคลิป ตัดต่อคลิป หรือตอบคอมเมนต์ก็ตาม มันก็ยังถือว่าเป็นต้นทุน อย่างประเด็นหลักที่ได้กล่าวไปข้างต้นว่าเราสร้างคอนเทนต์เพื่อให้คนไทยดู เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำและก็ไม่จำกัด โดยค่าเฉลี่ยของยูทูบเบอร์ที่มียอดคนติดตาม หนึ่งหมื่น คนขึ้นไปก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หกร้อย เหรียญต่อเดือน ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่มากพอสมควรเมื่อเทียบกับเงินเดือนพนักงานเอกชนหรือรัฐบาล เหตุผลที่สี่ ถ้าเราใช้ภาษาลาวในการขึ้นหัวข้อคลิป คนไทยส่วนใหญ่เลยก็จะอ่านไม่ออกและไม่เข้าใจว่าช่องของเราสื่อถึงอะไร อาจจะมีคนไทยบางกลุ่มที่อ่านภาษาลาวออก ซึ่งนั่นก็เป็นส่วนน้อย เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือคนไทยถึงได้ใช้ภาษาไทยให้เข้าใจทั้งสองประเทศ และได้ เอฟ ซี ทั้งสองประเทศด้วย เพราะว่าคนลาวเองก็อ่านเขียนภาษาไทยได้เกือบทั้งหมด และเหตุผลที่ห้า การคอมเมนต์หรือการติชม ก็จะมีบางคอมเมนต์ที่ถามกันเข้ามาทั้งคนไทยและคนลาวเอง ว่าทำไมไม่ใช้ภาษาลาวในการนำเสนอคลิป ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ก็จะคอมเมนต์ถามด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ซึ่งต่างจากคนลาวเวลาถามยังกับไปทะเลาะหรือผิดใจกับใครมา แต่นั่นก็เป็นบางคนเท่านั้นถือว่าไม่ทั้งหมด และนี่ก็คือ ห้า เหตุผลหลักๆที่ยูทูบเบอร์ลาวมักจะนำเสนอสื่อเป็นภาษาไทยมากกว่าภาษาลาว โอเคค่ะ เรามาฟังคอมเมนต์ชาวลาวกันเลยว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวลาวท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า ภาษาอะไรก็ได้แต่ภาษาลาวต้องให้ความสำคัญเหนือภาษาอื่นๆเพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์ลาว คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าภาษาคือการสื่อสาร ภาษาไม่ได้จำกัดว่าสร้างขึ้นมาเพื่อใคร ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลก คุณพูดภาษาอะไรได้มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณ ไม่เห็นว่าการทำคลิปแล้วไม่พูดภาษาลาวมันผิดตรงไหน ในเมื่อภาษาเป็นเพียงเครื่องมือในการสื่อสารเท่านั้นเอง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันพูดไทยได้ตั้งแต่เด็ก และเป็นที่ชัดเจนสำหรับทุกคนว่าการใช้ภาษาไทยเป็นที่เข้าใจของคนลาวจำนวนมาก แต่ถ้าพวกเขาใช้ภาษาลาวคนไทยบางคนก็อาจจะฟังไม่เข้าใจ และอีกอย่างก็อยากให้คนไทยและคนอื่นๆที่เข้ามาดูมารู้จักประเทศลาวให้มากขึ้น คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าถูกต้องแล้วเกิดเป็นคนให้ใจกว้างรักกันไว้ ไทยลาวพี่น้องกัน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ามียูทูบเบอร์ไทยใช้ภาษาลาวมีผู้คนติดตามหลายพันคนเช่นกัน แต่ก็ดีเหมือนกันที่ช่วยอนุรักษ์และเผยแพร่ภาษาลาว คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าจะลาวหรือไทยก็คนเหมือนกัน อย่าคิดลบคิดบวกกันเลยรักกันเถอะดีที่สุด ฉันเองเป็นคนลาวแต่รักคนไทยเหมือนกัน คนไทยนิสัยดีนะ พูดเพราะด้วยทุกประเทศก็มีทั้งคนดีและคนเลว ข้อดีข้อเสียเหมือนกันหมดนั่นละคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเพราะคนไทยส่งเสริมภาษาของตนตลอดเวลา ทำให้คนทั้งโลกรู้จักภาษาของตนอย่างกว้างขวาง เราจึงต้องเรียนรู้พวกเขา พวกเขาส่งเสริมภาษาลาวของเราเป็นอย่างดี คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าคนลาวจะฟังภาษาไทยออกในทุกๆเรื่อง แต่คนไทยส่วนใหญ่จะฟังภาษาลาวไม่ออกเลยในทุกเรื่องเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าภาษาลาวเป็นภาษาประจำชาติ ต้องมีมารยาททั้งชื่อและนามสกุล คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าไม่ว่าจะใช้ภาษาไทยหรือภาษาลาว ถ้าเราทำคลิปออกมาแล้วตัวเองมีความสุขสร้างรายได้ให้กับตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้ก็ทำต่อไป คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าหวังว่าคนลาวรุ่นใหม่จะเข้าใจ และปรับเปลี่ยนความคิดเห็นให้ก้าวหน้าขึ้น เพื่อหวังว่าประเทศลาวของเราจะพัฒนาก้าวต่อไป คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเห็นยูทูบเบอร์หลายๆช่องใช้ภาษาไทย ฉันก็ไม่เข้าใจทั้งที่มีภาษาประเทศของตัวเองก็ไม่ใช้แต่กลับไปใช้ภาษาไทยแทน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าคนลาวตายเพราะความโลภ หากเราไม่พัฒนาตนเองเราจะเป็นเหมือนประเทศไทยได้อย่างไร จะเสียเวลาโฆษณาเพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศให้มาลงทุนในลาวทำไม คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าจะพูดภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ลาว เขมร หรือภาษาพม่า หรือภาษาอะไรก็ตามมันก็ไม่สำคัญ มันสำคัญอยู่ตรงที่ว่าคุณมีเจตนาจะให้สิ่งที่คุณพูดกำลังทำอยู่นั้นมันไปในทางด้านไหน ทางสร้างสรรค์หรือเปล่า หรือเพื่อจุดประสงค์ใด หรือสร้างความแตกแยกระหว่างประเทศ หรือสมานมิตรรักกันระหว่างประเทศ อันนี้ต่างหากคือสิ่งสำคัญ มันจะดีมากๆที่คนติดตามคุณเยอะมากแล้ว คุณสร้างสรรค์ผลงานที่ทำให้คนทั้งสองประเทศไทยและลาวมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกันและเป็นมิตรที่ดีต่อกัน อันนี้จะเป็นอานิสงส์มากๆสำหรับคุณเอง และคนอื่นๆอีกทั้งหลายคนทั่วไปจากชั้นคนลาวแท้ๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ามันก็เป็นปัญหาสำหรับแฟนๆไม่กี่คนที่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ก็เท่านั้นแหละ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าความไม่รู้จริงอย่าคิดว่าคนอื่นด้อยกว่า เราภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นพร้อมรับคำติชม และพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง หากเป็นเรื่องจริงความผิดพลาดเกิดขึ้นได้กับทุกคน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเพราะว่า เอฟ ซี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลักๆแล้วก็คือคนไทย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าภาษามีความสำคัญในชีวิต ไม่จำกัดว่าคนพูดภาษาเดียวเขียนได้มากกว่าหนึ่งภาษา ดีกว่าคนที่พูดได้เพียงภาษาเดียว และพูดได้หลายภาษาก็ย่อมดีกว่า คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าจากมุมมองส่วนตัวของฉัน หากคุณมีความสามารถในการใช้ภาษาลาวได้จริง ไม่ว่าจะขนาดใดก็ตาม การใช้ภาษาท้องถิ่นอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งรายได้สุทธิระดับประเทศอีกด้วย และที่สำคัญคุณต้องสร้างเอกลักษณ์ของคุณเอง นอกจากนั้นคุณก็เผยแพร่วัฒนธรรมให้ชาวต่างชาติได้เรียนรู้และเข้าใจภาษาลาว เช่น การเขียน อ่าน พูด จะทำให้ประเทศลาวของเราพัฒนาก้าวไปไกลกว่านี้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเราเป็นคนลาวคนหนึ่งที่ทำคลิปและสตรีมเป็นภาษาไทย อยู่ประเทศไหนเราก็พูดภาษานั้นๆ อันนี้มันก็ถูกแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นเวลาเราไปอยู่อเมริกาจะให้เราไปพูดภาษาลาวกับเขาหรอ เขาก็คงไม่เข้าใจเราอยู่ดี แต่บางคนมันก็ใจแคบไม่ยอมรับความจริงแค่นั้นละ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าถ้าพูดภาษาลาวทั้งคลิปคงจะอกแตกตายแปลไม่ออกฮ่าฮ่าฮ่าถ้ายังมีคนด่าอีกก็แปะภาษาลาวเอาไว้ตอนพูดเลยก็ได้ และคอมเมนต์ชาวลาวท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้มากล่าวว่า เขาพูดไทยและพูดไทยตราบเท่าที่พวกเขาเข้าใจกัน ภาษามีเอาไว้สื่อสารเข้าใจไม่เลือกปฏิบัติบนพื้นฐานของเชื้อชาติ และนี่ก็เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนของชาวลาวที่เราได้หยิบยกนำมาแปลเพื่อให้ทุกคนได้ฟังกัน ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ